เจริญพรวันนี้มาพูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมเนาะ ที่ปรารภเรื่องนี้เพราะว่าได้เห็นคลิป ของ ใครคนหนึ่งนะที่ อ้างตัวเป็นอาจารย์ และมองว่าการนั่งสมาธิเดินจงกรม มันไม่ใช่ทางการบรรลุธรรม นะแล้วก็อธิบายไปข้างๆคูๆ พูดถึงตัวคำสอนพระเจ้าหรือคำสอนที่ครูบาอาจารย์อ้างจาก พระคัมภีร์ว่าเป็นของที่ เป็นสมมุติไม่จริงจังอย่างนี้เป็นต้น อธิบายไปต่างๆนา โดย มองว่าการปฏิบัติอย่างที่ทำกันอยู่เนี่ยไม่ใช่ถูกทางการแต่งชุดขาวเดินจงกรมนั่งสมาธิมันไม่ใช่ทางการบรรลุธรรม อันนี้แสดงว่าคนที่พูดเนี่ยกลับไม่เข้าใจจริง วันนี้เรามาทบทวนความรู้กันเนาะ ว่าอะไรล่ะคือสิ่งที่ ผู้ปฏิบัติควรรู้ จะได้ไม่หลงผิดจะได้ไม่เข้าใจไปตามอาจารย์ทำนองนั้น เพื่อที่ว่าเราจะได้ก้าวหน้าต่อไปได้หรือสามารถเข้าถึงธรรมะได้ อย่างถูกต้องเหมาะสม สิ่งแรกที่ควรรู้เลยก็คือเป้าหมายของการ ปฏิบัติธรรม ในการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงนั้นเนี่ย ไม่ใช่เพื่อให้เรามีความ สงบทางใจชั่วครั้งชั่วคราว คือไม่ใช่ทำเพื่อความสบายใจอ่ะ บางคนเกิดความเครียดนอนไม่หลับ หรือเป็นทุกข์อะไรบางอย่างก็ไม่นั่งสมาธิ เพื่อที่ว่าจะได้หายจากความเครียดความทุกข์เหล่านั้น สามารถนอนหลับฝันดีอย่างนี้เป็นต้น แท้ที่จริงแล้วเป้าหมายสำคัญที่สุดของการปฏิบัติธรรมคือการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง คือการดับเหตุแห่งความทุกข์ ทั้งปวง การนั่งสมาธิ การเจริญภาวนาการฟังธรรม ก็เพื่อฝึกจิตให้รู้เท่าทันความจริงของชีวิต แล้วจะรู้อะไรล่ะ ถึงจะเรียกว่ารู้ความจริงของชีวิตนั่นคือคำถามข้อที่สองที่เราควรรู้ สิ่งที่เราควรรู้ เพื่อการ พ้นจากความทุกข์ทางใจก็คือ รู้ในอริยสัจสี่ รู้ความจริงเรื่องความทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์และหนทางเพื่อความดับทุกข์ ถ้าพูดแบบนี้หลายคนก็คงคุ้นเคย แต่ถ้าพูดว่าชีวิตเนี้ยเต็มไปด้วยทุกข์ ทุกข์จากการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย เป็นต้น กล่าวโดยรวมเนี่ย อุปาทานขันธ์ทั้งห้า กายใจนี่แหละ เป็นความทุกข์ กระบวนการเกิดขึ้นตั้งอยู่และเปลี่ยนแปลงของกายใจ คือความทุกข์ ซึ่งมันมีสาเหตุ สาเหตุที่ว่าคือสมุทัย ก็คือ ตัณหาความทะยานอยาก อยากได้ อยากมี อยากเป็น หรือความอยากไม่เป็นนู่นไม่อยากเป็นนี่ เป็นเหตุทำให้เกิดความทุกข์เหล่านั้น เป็นเหตุทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิด เป็นเหตุทำให้เกิดปัญหาต่างๆในชีวิต ประการที่สาม การรู้ว่าการดับตัณหาได้นั่นแหละ คือความพ้นทุกข์ที่แท้จริง ที่ท่านเรียกว่านิโรธ ประการที่สี่ รู้หนทางดับทุกข์ หรือปฏิบัติตาม หนทาง แห่งการดับทุกข์ ซึ่งท่านเรียกว่า อริยมรรคเป็นองค์แปด เมื่อเราเข้าถึง เข้าใจแจ่มแจ้งใน ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ก็จะทำให้เราเข้าถึงหัวใจพุทธศาสนา เข้าถึงเนื้อตัวของการปฏิบัติธรรม ไม่สับสนไม่วกวน ไม่พร่ามัว หรือเข้าใจเรื่องเหล่านี้ สำคัญมาก ประการที่สามแนวทางการประพฤติบัติคืออย่างไร แนวทางปฏิบัติของเราก็คือการรักษาศีลประพฤติกายใจให้เรียบร้อย โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น นั่นคือศีลใช่ไหม และ การฝึกหัดจิตใจ ให้เกิดคุณธรรมประการต่างๆเรียกว่าสมาธิ และการ พัฒนาสติปัญญาให้เห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงไม่หลงยึด ติด เรียกว่าปัญญา ซึ่งศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง คือแนวทางปฏิบัติเรายึดตามแนวทางนั้น ละความชั่ว สร้างความดีให้ถึงพร้อมและทำจิตใจให้บริสุทธิ์ด้วยความเข้าใจตามความเป็นจริง ยึดตามแนวทางนี้ไม่ผิดเพี้ยน เป็นไปเพื่อความบรรลุธรรม ซึ่งเราอาจจะเห็นเป็นภาพการเดินจงกรมการนั่งสมาธิการสวดมนต์การฟังธรรม อะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นความดี ที่สอดคล้องกับหลักการทั้ง3ประการที่ว่านี้ ก็ได้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติเพื่อหลุดพ้น ทั้ง3ประการจึงถือได้ว่าเป็นเสาหลักของการฝึกจิตพัฒนาใจ ประการต่อมา แก่นแกนสำคัญของการปฏิบัติ ไม่ว่าจะศีลสมาธิปัญญาก็คือการมีสติ รู้เท่าทันอาการของกายของจิตที่เกิดขึ้น ถ้าเราเข้าใจการปฏิบัติธรรมว่าแก่นแกนจริงๆคือการมีสติเราก็จะไม่จำกัด การมีธรรมะ ว่าอยู่เฉพาะในวัด จริงๆคือธรรมะมันอยู่ในใจนี่แหละ ใจที่มีสติรู้เท่าทันความคิดความรู้สึกหรืออาการต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เพื่อที่จะให้ใจ ไม่ต้องตกเป็นทาสของความโลภความโกรธความหลงเป็นต้น ไม่ว่าจะเดิน จะพูด จะนั่งจะนอน จะทำกิจกรรมต่างๆก็ให้ใจ มีสติรู้เท่าทัน เมื่อมีสติก็ได้ชื่อว่าละความชั่วออกจากใจ ก็ได้ชื่อว่า สร้างสรรค์คุณธรรมให้เกิดขึ้นในใจ ก็ได้ชื่อว่ากำลังขัดเกลาจิตใจให้เกิดปัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ยแก่นแกนสำคัญคือการมีสติ แล้วเราจะมีสติเพื่ออะไร อันนี้เป็นข้อที่5เนาะ เพื่อเรามีสติหรือเจริญสติเป็นประจำเราจะเข้าใจธรรมชาติของชีวิต ว่าสรรพชีวิตทั้งหลายล้วนแล้วแต่มีสภาพที่เป็น ลักษณะ ที่เหมือนเหมือนกัน3ประการนั่นก็คือ ความไม่เที่ยง คือเปลี่ยนแปลงสม่ำเสมอ เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆไม่หยุดนิ่ง สรรพสิ่งทั้งหลาย ล้วนเปลี่ยนแปลงไปมา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อย่างต่อเนื่อง นั่นคือ อนิจจัง ความไม่เที่ยง ต่อมาข้อที่2คือ ทุกขังหรือทุกขตา ทุกอย่างล้วนเป็นสภาพที่ทนอยู่ ถาวรไม่ได้บังคับให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ ให้มันไม่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ประการสุดท้ายคืออนัตตา สภาพธรรมทั้งหลาย ล้วนไม่มีตัวตนยืนรงถาวร เป็นแก่นแกนที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ไม่ว่าจะคุณธรรม หรือ กิเลสทั้งหลายที่เกิดขึ้นในใจล้วนแล้วแต่ ไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืน ไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลง จิตก็เปลี่ยนอารมณ์ก็เปลี่ยน กายนี้ก็เปลี่ยน เมื่อเราเจริญสติสมบูรณ์พร้อมเราจะเข้าใจ ในความเป็นจริงทั้ง3ประการนี้ ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นใจไม่ฟูใจไม่แฟบไปตามสถานการณ์ต่างๆ ข้อที่6นอกจากเราเจริญสติแล้วเนี่ยเราควร ฝึกด้วยความเพียรพยายามอดทนไม่ย่อท้อในการปฏิบัติธรรม มันอาศัยเวลาอาศัยความเพียร บางวันจิตก็สงบบางวันจิตก็ฟุ้งซ่าน ให้มองว่าเป็นเรื่องธรรมดา อย่าท้อถอย เพียรต่อไปเหมือนน้ำหยดลงหินเนาะทุกๆวันเรื่อยๆหินมันยังกร่อนได้การฝึก จิตพัฒนาใจก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปทำไปเรื่อยๆด้วยความเพียรพยายามเหมือนคำที่พระเจ้าตรัสว่าวิริยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงพ้นทุกข์ได้ด้วยความ เพียรพยายาม ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่ควรรู้ก็คือ รู้จักหมั่นตรวจสอบจิตใจตนเอง คือเวลาปฏิบัติอย่าหลงดีใจ เพียงเพราะใจมันสงบ โอ้ยดีจังเลยอย่างเงี้ย ทำได้ปฏิบัติได้ ให้พิจารณาเสมอๆว่าความโลภความโกรธความหลงของเรา ลดลงหรือเปล่า ถ้ายังเหมือนเดิมเนี่ย ก็แสดงว่าเรายังไม่ก้าวไปไหน ยังไม่ก้าวหน้า ยังไม่พัฒนา ถ้าเราฝึกได้จริงเนี่ยกิเลสความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นจะต้องลดลง คุณธรรมจะต้องเพิ่มขึ้น และประเด็นสำคัญ ข้อที่8ที่ควรรู้ก็คือ ควรหาครูบาอาจารย์ที่ชี้แนะแนวทางที่ถูกต้อง คือหลายคนน่ะอ้างตัวเป็นครูบาอาจารย์ รู้นู่นรู้นี่แต่คำสอนไม่สอดคล้องกับคำสอนพระเจ้า ก็กลายเป็นคนชี้ผิดชี้ถูก ชี้ไม่เป็น ชี้มั่วอธิบายข้างๆคู พระเจ้าถึงได้ตรัสว่า กัลยาณมิตรเนี่ย หรือมิตรที่ดีเนี่ย เป็นทั้งหมดทั้งปวงในการฝึกหัดพัฒนาในพุทธศาสนา กัลยาณมิตรหมายถึงอะไรมิตรที่มีความรู้มีความดีและหวังดีต่อเรา ชี้แนวทางที่ถูกต้องให้แก่เรา เราก็สามารถเลือกปฏิบัติได้อย่างเหมาะสม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะคบใครอยู่ใกล้ชิดใครเคารพนับถือใครก็ต้องมองให้ดีก่อนว่าเขารู้จริงไหม เขาปฏิบัติจริงไหม เขาแนะนำเราได้ไหม และที่สำคัญคือเขาหวังดีต่อเราไหม การหาครูบาอาจารย์ที่เหมาะสมจึงสำคัญ ถ้าท่านมีประสบการณ์มีความรู้มีความสามารถเพียงพอมีใจที่เมตตาหวังดีต่อเรา คอยแนะนำเรา มันก็จะทำให้เราไม่หลงทาง เพราะบางครั้งในการปฏิบัติธรรมอาจจะมีประสบการณ์บางอย่างที่หลอก ทำให้เราคิดว่าตัวเองบรรลุธรรม ทำให้เราเข้าใจไปว่าเราถึงระดับนั้นระดับนี้อย่างนี้เป็นต้น ถ้าครูบาอาจารย์รู้ไม่จริง หรือรู้ไม่เพียงพอเนี่ย ก็แนะนำเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการปฏิบัติธรรมเราควรจะเรียนรู้ ให้มาก ปฏิบัติให้จริงๆเนาะ และจุดประสงค์ก็ไม่ควรทำแค่ให้ใจมันสงบหายเครียด แต่ควรจะทำให้ชีวิตทั้งข้างนอกและข้างในของเราเนี่ย เป็นสุขเป็นอิสระจากความทุกข์อย่างแท้จริง เราควรจะรู้ความจริงของชีวิตด้วยปัญญาเพื่อละ เพื่อวาง เพื่อพ้นจากความทุกข์ เหมือนถ้อยคำที่พระเจ้าตรัสว่า สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ล้วน ไม่สมควรที่จะ ยึดมั่นถือมั่น สุดท้ายแล้วเนี่ย เราเรียนรู้ธรรมะ หรือเรียนรู้สภาวะธรรมทั้งหลาย เพื่อที่จะละที่จะวางความยึดติดถือมั่น นั่นคือสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้ ควรจะเข้าใจ เพื่อเป็นแนวทางชีวิต เพื่อเรามีชีวิตที่งดงาม เพราะธรรมะที่แท้ คือแสงสว่างชีวิต ขอให้ทุกท่านมีความสุข เจริญพร